ทุเรียนนั่งแท่น ไม่โตไม่ตายทำยังไง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มีคำถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับอาการทุเรียนนั่งแท่นนะครับ ปลูกไปแล้วนะครับ ไม่ยอมแตกยอดนะครับ ไม่โตนะครับ แตกยอดออกมาบางครั้งก็ได้ข้อป้องสั้นๆนะครับ แตกยอดออกมาครั้งหนึ่งได้2ใบ3ใบนะครับ ใบเล็กใบเหลืองนะครับ ไม่ยอมยืดยอดไม่ยอมโตสักทีนะครับ จะทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแนะนำเลยนะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ ที่รวดเร็วที่สุดเลยนะครับ ก็คือการปลูกต้นใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือขุดต้นเก่าทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ปลูกต้นใหม่นะมันจะเป็นการแก้ไขได้ดีที่สุดนะครับสำหรับท่านที่ปลูกทุเรียนเยอะนะครับ100 ต้น 200 ต้นขึ้นไปนะครับ ก็แก้ไขวิธีการนี้จะดีที่สุดนะครับ เพราะมันจะรวดเร็วที่สุดนั่นเองนะ แต่นะครับในตอนที่ท่านขุดทิ้งนะครับ ท่านก็ไปสังเกตอาการของต้นนั้นด้วยนะ ว่าดินของท่านมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ดินมันเฉะเกินไปหรือเปล่านะครับ ลักษณะต้นทุเรียนนะครับรากมันมีอาการรากเน่าไหมนะครับ ลักษณะใบทุเรียนเป็นอาการยังไงนะครับ ใบด่างใบลายไหมนะครับ มีอาการใบไหม้หรือเปล่านะครับ คือถ้ามันมีอาการเหล่านี้นะครับ ก่อนที่เราจะปลูกต้นใหม่นะครับ เราก็ควรแก้ปัญหาที่ดินของเราด้วยนะ อันนี้คืออย่างแรกเลยนะครับ เป็นวิธีการที่เร็วที่สุดนะครับ ก็คือปลูกต้นใหม่ลงไปนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะแก้ไขนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมบอกเลยนะครับ มันจะต้องใช้เวลานะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยผมใช้เวลาแก้ไขอาการไม่โตไม่ตายนะครับ อาการนั่งแท่นนะครับ อย่างน้อยเนี่ยต้องมี 6 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็คืออาการเริ่มแรกนะครับ ปลูกใหม่ๆนะครับ ยอดชุดเลขแตกออกมาเนี่ยข้อปล้องก็สั้นนะครับ ได้ใบเล็กใบน้อยนะครับ คือถ้าเป็นต้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับ ปกตินะครับ2ชุดใบนะครับ มันก็จะได้ใบที่ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ แต่นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นที่มีอาการนั่งแท่นนะครับ ชุดใบที่2ก็ยังใบเล็กอยู่นะครับ ปัญหานะครับมันอาจจะเกิดมาจากต้นพันธุ์ของเราเนี่ยไม่เก่งหรือว่าไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์นั่นเองนะก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นส่วนน้อยนะ ในแปลงผมก็มีเจอบ้างนะครับ ปลูก5ต้นเนี่ยอาจจะเจอ1ต้น2ต้นนะครับ คือลักษณะอาการของต้นพันธุ์มันไม่สมบูรณ์มันไม่แข็งแรงมันไม่เก่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะครับการแก้ไขที่รวดเร็วเมื่อกี้ผมแนะนำไปแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือปลูกต้นใหม่มาแทนที่นะครับ ต้นมันจะได้โตเท่าๆกันทั้งแปลงของเรานะครับ แต่ถ้าท่านแก้ไขนะ มันจะช้านะครับ มันจะช้ากว่าอย่างน้อยเนี่ยสัก 6 เดือนเลยนะครับ ทีนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับวิธีการนะครับที่ผมใช้แก้ไขต้นทุเรียนของผมนะครับสำหรับอาการนั่งแท่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ให้ท่านเข้าไปตรวจสอบนะครับสำรวจนะครับ ต้นทุเรียนของท่านนะครับ ว่ามีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูที่ลำต้นนะครับ มีโรคน้ำเยิ้มๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์นะครับ เคยเจอเหมือนกันนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ แล้วก็มันเป็นโรคน้ำเยิ้มที่ลำต้นนะครับ มันก็ทำให้ต้นเนี่ยชะงักนะครับ หยุดการเจริญเติบโตนะครับ หรือบางต้นอาจจะยืนต้นตายไปเลยนะ ที่ลำต้นนะครับ มันมีรอยแมลงกัดเทะหรือเปล่านะครับ เพราะในแปลงผมก็เจอเหมือนกันนะครับ ไอ้ตระกูลด้วงหนวดยาวหรือด้วงหนวดปมนะครับ มันชอบกัดเทะบริเวณลำต้นนะครับ คือถ้ามันกัดเยอะนะครับ มันก็ทำให้ต้นของเราเนี่ยตายได้เหมือนกันนะ และอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ก็คือพวกหนอนเจาะลำต้นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งหนอนด้วงหนวดยาวด้วงหนวดปมนะครับ และหนอนผีเสื้อนะครับ ผมก็เคยเจอมาแล้วไอ้หนอนผีเสื้อตัวแดงๆนะ มันจะเจาะนะครับบริเวณแกนกลางลำต้นของเรานะครับ ถ้ามันลงไปถึงโคนก็ยืนต้นตายได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เคยเจอเหมือนกันนะสำหรับหนอนเจาะลำต้นนะครับ ทีนี้ก็ไปสังเกตใบของต้นทุเรียนนะครับ ว่าใบของเราเนี่ยมีลักษณะอาการเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ปัญหาที่ผมเจอก็คือ ลักษณะอาการดินของเราเนี่ยเป็นกรดด้วยนะครับ เพราะต้นของผมเนี่ยมีอาการใบแก่ขาดแมกนีเซียมนะครับ นี่ลักษณะก็คือขอบใบมันจะเหลืองๆนะครับ ลักษณะอาการอย่างนี้นะครับ ก็คืออาการขาดแมกนีเซียมนะครับ ซึ่งถ้าขาดแมกนีเซียมโดยส่วนมากแล้วจากประสบการณ์ผมนะครับ ก็คือดินของผมเนี่ยเป็นกรดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแก้ไขปัญหาดินเป็นกรดโดยการใช้โดโลไมต์นะครับ ในการแก้ไขสภาพดินนะ หลังจากที่ใส่โดโลไมต์ไปนะครับ คือเดือนที่แล้วนะครับ ผมใส่โดโลไมต์นะคือเดือน 6 นะครับ เดือน 7 นะครับ มีการแตกยอดชุดใหม่ออกมานะครับ ก็สมบูรณ์ดีแล้วนะครับ แตกยอดได้ยาวนะครับ ข้อปล้องยาวใบได้เยอะขึ้นนะครับ ลักษณะอย่างนี้ก็คือเราสามารถแก้ปัญหาตรงจุดถูกจุดนะครับ ต้นมันก็จะเจริญเติบโตได้นะ อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คืออาการใบด่างๆลายๆก็คือใบขาดธาตุเหล็กอย่างในรูปนี้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดินของท่านอาจจะเป็นด่างจนเกินไปนะ ให้ท่านลองไปวัด ค่า pH ดินของท่านดูนะครับ ถ้าท่านมีเครื่องวัดนะครับ แต่ถ้าท่านไม่มีเครื่องวัดนะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ จากประสบการณ์นะครับ ถ้าขาดแมกนีเซียมนะครับ มักจะเป็นดินกรดนะครับ แต่ถ้าขาดธาตุเหล็กมักจะเป็นดินด่างนะ วิธีการแก้ผมก็ได้แนะนำไปเป็นประจำแล้วนะครับ ดินกรดก็เติมโดโลไมต์นะครับ ดินด่างก็ใช้พวกน้ำหมักน้ำส้มควันไม้นะครับ หรือปุ๋ย 30-00 นะครับในการลดดินนะครับ ก็จะทำให้ดินของเราเนี่ยเป็นกรดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะ ก็ไปดูอาการของต้นทุเรียนนะครับ ถัดมานะครับ แนะนำเลยนะครับ ก็คือท่านควรขุดดินลงไปดูนะครับ ลึกสักหนึ่งฝ่ามือนะครับ บริเวณใต้ทรงพุ่มนะ เพื่อไปดูดินของท่านนะครับ ว่าดินของท่านมันแฉะเกินหรือเปล่านะครับ และดินแฉะนะครับ เจอเป็นประจำนะครับ ออกไปเยี่ยมชมหลาย ๆ แปลงโดยส่วนมากก็จะเจอปัญหาดินแฉะนะครับ เนื่องจากว่าการลดน้ำยังควบคุมได้ไม่เหมาะสมนั่นเองนะ ซึ่งผมแนะนำไปแล้วนะครับ ท่านควรมีเครื่องวัดความชื้นดินนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับผมได้เสียบวัดในทรงพุ่มผมนะ ฝนไม่ตกมา 2 วันแล้วนะครับ แต่ความชื้นดินของผมนะครับ ยังอยู่ที่ประมาณ 65% อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ลดน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือปล่อยให้ดินของเรามันหมาดนะครับ สัก1วันนะครับ หากวันนี้นะครับ ฝนไม่ตกนะครับ พรุ่งนี้ผมจะเข้ามาลดน้ำแล้วนะครับ ก็เนื่องจากว่าในแปลงผมปลูกแบบยกโคกหลังเต่านะ มันจะระบายน้ำได้ดีนะครับ ดินของผมโอกาสดินเฉะโอกาสน้ำขังเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินแห้งจนเกินไปด้วยนะ ซึ่งสำคัญมากนะครับ ช่วงนี้นะครับมีการแตกยอดออกมาแบบนี้นะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องกินน้ำกินอาหารในปริมาณที่มากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านก็ต้องควบคุมความชื้นดินให้มันดีนะ คือในแปลงผมนะครับ ถ้าความชื้นต่ำกว่า 60% เนี่ยผมจะลดน้ำทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ คือท่านต้องสำรวจอาการนะครับ แล้วก็ระบุปัญหาให้มันชัดเจนก่อนนะครับ ถึงจะแก้ไขนะครับ เพราะถ้าแก้ไขถูกวิธีนะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ มันก็จะเจริญงอกงามต่อไปได้นะครับ ต้นนี้เนี่ยอาจจะไม่เสียเวลามากนะครับ ก็คือเสียเวลาไปแค่ 3 เดือนเท่านั้นนะครับ เพราะผมสำรวจเป็นประจำนะครับ ถ้าผมสำรวจเจอนะครับ ต้นทุเรียนต้นไหนนะครับ มันมีอาการนั่งแท่น มันมีอาการไม่โตไม่ตายนะครับ คือมันมีปัญหานะครับ ผมจะรีบเข้ามาดูแลนะครับ ตรวจสอบปัญหาแล้วก็จัดการนะครับ ทันทีนะครับ มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หากท่านไม่หมั่นสำรวจต้นทุเรียนนะครับ ปล่อยปละละเลยนะครับ มันก็จะทำให้ต้นเนี่ยมีอาการนั่งแท่นไม่โตไม่ตายได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าแก้ไขถูกต้องนะครับ แก้ไขถูกเวลาแก้ไขได้เร็ว มันก็จะโตต่อเนื่องได้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ